น้องไบร์ทสวมบิกินี่อวดผิวขาวจั๊วลงสระว่ายน้ำ น้องไบร์ทพิชยทันผู้ประกาศข่าวช่องสาม หลายคนคงทราบดีว่าเธอเป็นสาวเรียบร้อย น่ารัก น่าทนุถนอม ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารัก นุ่มนิ่ม น่าเอ็นดูไปหมดเลยล่ะค่ะ ล่าสุดทำเอาแฟนๆเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆนะคะ เมื่อน้องไบร์ทเองขอลงสระว่ายน้ำกับชุดว่ายน้ำบอกได้คำเดียวว่าเซ็กซี่มากๆ ซึ่งล่าสุดก็โพสต์ภาพขณะไปพักผ่อนช่วงวันหยุด โพสต์คลิปในสระว่ายน้ำ ซึ่งมาในชุดว่ายน้ำสีน้ำเงิน พอได้เห็นความเซ็กซี่เบาๆ ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย มีคนแซวว่าอยากให้น้องไบร์ทลุกขึ้นมาเดินริมขอบสระน้ำ ขนาดโชว์ไม่เยอะแต่ทำเอาแฟนๆกดไลค์ให้น้องไบร์ทกันรัวๆ จะน่ารักขนาดไหนมาตามกันค่ะ